ครับเมื่อเจ้าหน้าที่กมน.ส่งเรื่องต่อให้เจ้าหน้าที่สม.นะครับ เจ้าหน้าที่สม.จะทำการเข้าสู่ระบบ จะแสดงหน้าจอ ในส่วนของการรับเรื่องนะครับ โดยเจ้าหน้าที่จะทำการยืนยันรับเรื่องทั้งหมด ทำการกดปุ่มโอเคนะครับ เพื่อยืนยันการรับเรื่อง จะแสดงลำดับข้อมูลของการรับเรื่อง ซึ่งจะแสดงชื่อสถานะ ของข้อมูล โดยเราสามารถที่จะคลิก ในส่วนของการดำเนินการนะครับ เพื่อเข้าสู่การกรอกข้อมูลในลำดับถัดไป โดยแถบแรกที่แสดงนะครับ คือข้อมูลทายาทผู้เสียชีวิต จะแสดงข้อมูลการแสดงเจตนา ซึ่งประกอบไปด้วยบำเหน็จตกทอด ซึ่งสามารถเลือกได้ว่าจะ มีหนังสือไม่แสดงเจตนาหรือมีหนังสือเจตนานะครับ ในกรณีที่โสด และเงินช่วยพิเศษสามเท่า ซึ่งเหมือนกัน ต่อมาครับคือการบันทึกข้อมูลทายาทจากสมุดประวัติ โดยที่เราสามารถที่จะเพิ่มข้อมูลได้นะครับ เมื่อเราเพิ่มข้อมูลเสร็จทั้งหมดแล้วเนี่ย เราทำการกดบันทึก ลำดับถัดมาคือการแนบไฟล์สมุดประวัตินะครับ เราสามารถที่จะเลือกไฟล์เพื่อแนบสมุดประวัติเข้าไปได้ เมื่อเรา ดำเนินการเรียบร้อยแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่สม.จะส่งต่อให้กับกงกห.เพื่อการดำเนินการต่อไปครับ